มาดูการถอดตู้แอร์ fortuner ปี สองพันสิบสี่ ครับ ลูกค้าแจ้งว่า มีกลิ่นเหม็นเปรี้ยวภายในห้องโดยสาร เราจะทำการถอดตู้แอร์ออกมาล้างทำความสะอาดให้ครับ เลขไมล์ประมาณเกือบแสนห้าแล้วครับคันนี้ ยังไม่เคยถอดตู้แอร์ออกมาล้าง ตรวจเช็คความเรียบร้อยก่อนรื้อครับ ขั้นตอนการรื้อคอนโซลครับ ครับตอนนี้ช่างกำลังจะยกตู้แอร์ออกไปรื้อดูนะครับ ออกไปแล้ว ก็สภาพแบบนี้ครับหลังจากถอดออกมาแล้ว โล่งๆว่างเปล่า เดี๋ยวเราจะทำการ เช็ดเป่าฝุ่นให้ครับภายใน หลังจากถอดตู้แอร์ออกมาแล้ว ปรากฏว่าเจอจุดรั่วซึมจึงได้ทำการแจ้งลูกค้า ให้เปลี่ยนใหม่ มาดูอะไรที่เราเปลี่ยนครับลูกค้าใช้ตู้แอร์ของเซียบตามงบครับมีงานมีการรับประกันให้ เปลี่ยน กรองแอร์ โลม สกปรกอุดตัน แล้วก็เปลี่ยน expansion valve ใหม่ Denso Full Gear แล้วก็เปลี่ยนไส้กรองเรเออร์ให้ครับ ขั้นตอนในการล้างสดตู้แอร์ครับ ทำการเติมน้ำมันคอมทดแทนในระบบให้ครับ เดนโซออยแปด เป่าฝุ่นทำความสะอาดภายในให้ครับ หลังจากเปลี่ยนตู้แอร์ให้แล้วเราจะทำการประกอบกลับคืนครับ ไส้กรองเรเออร์ที่อยู่ในแผงแอร์ครับสภาพดำพอสมควร เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยน ตัวใหม่ให้ครับ ทำการฉีดล้างทำความสะอาดแผงแอร์ให้ครับ หลังจากที่เราทำการประกอบตู้แอร์เสร็จเรียบร้อย test ระบบเติมน้ำยา เตรียมส่งงานให้ลูกค้าครับ ค่าเกจอยู่ในเกณฑ์ปกติ อุณหภูมิหน้าช่องแอร์ ใช้ได้ครับความเย็นปกติ ฝากกดไลค์กดแชร์ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ